สวัสดีค่ะ
บ
คุณชำนาญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ คุณชำนาญครับ ถ้าดูมาตรการของทางรัฐบาลครับ คุณเศรษฐาประกาศแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะเปิดฟรีวีซ่านะครับ นักท่องเที่ยวทั้งจีนกับอินเดียเริ่มขึ้น หนึ่ง ตุลาคมนี้ มองว่ามาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
โอ้เป็นการกระตุ้นแน่นอนครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่นะครับการทำวีซ่าซึ่งล่าช้านะครับการที่ท่านมาจี้จุดถูกมาตรการนะครับเป็นภาคเอกชนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือว่าอยากให้พรรคใดก็ได้ที่จัดตั้งรัฐบาลเอากระทรวงท่องเที่ยวไปอยู่ด้วยข้อที่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนี่นะครับคนท่องเที่ยวก็ได้เฮเลยถือว่าท่านได้เอาพรรค ท่องเที่ยวเนี่ยไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยด้วยครับได้บริหารมันจะไร้รอยต่อระหว่างนายกกับ
ครับ
เพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ทีนี้กับมาตรการฟรีวีซ่านะครับเป็นการกระตุ้นท่องเที่ยวที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะนะฮะเพียง
ครับ
ค่ะ
แค่ ให้เขาเข้ามาโดยฟรีวีซ่าเนี่ยนี่คือจุดที่การกระตุ้นที่เร็วที่สุดครับในไตรมาสนี้นะครับตัวเลขน่าจะดีขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ คุณชำนาญคะเดิมนะคะ ปัญหาในเรื่องของภาคท่องเที่ยวที่เราเผชิญเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
โดยปกตินะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่านะครับ ในการกลับมา restart เนี่ยนะครับ คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
ในประเด็น
ครับ
คุณบ้างนะครับมีความรู้ไม่มีนวัตกรรมถ้าเปรียบเทียบเป็น K-shape เนี่ยเขา K ขาล่างอยู่นะครับคนที่ไปรอดปลอดภัยแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีทุนต่อยอดมีนวัตกรรมมีความรู้ต่างๆลองเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะไปได้ดีนะครับเป็น point จริงๆก็เลย supply side คนตัวเล็กตัวน้อยที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่อย่างเช่นนะครับโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยเขา
ค่ะ
อืม
ไม่มีใบอนุญาตเขาไม่สามารถไปกู้แบงค์ได้เป็นต้นครับ
ครับครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของการเปิดฟรีวีซ่าแล้วนะครับ เรามีข้อเสนออื่นๆอีกไหมฮะ ไปถึงรัฐบาลใหม่ครับ
ครับผมผมมั่นใจว่านะครับวันนี้เนี่ยไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยตัวเลขเข้าเป้านะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
เจ็ดจุดห้า ล้านคน คนแล้วนะ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนแล้วนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะตั้งเป้าให้ถึง สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านนั้นนะครับไตรมาสที่สี่เป็นไตรมาสที่ต้องเตรียมพร้อมอย่างรวดเร็วนะครับผมว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับอนุมัตินะครับมี booster shot อนุมัติงบประมาณเนี่ยเพื่อมาเร่งกระตุ้นให้ไตรมาสสี่เนี่ยนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนั้นเนี่ยนะครับ คือความสำคัญที่สุด booster shot เอาไปทำอะไรครับเอาไปทำหนึ่งนะครับเอาไปเพิ่มให้งบประมาณของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
หรือ
ครับ
อีเซปที่ดูแลเรื่องประชุมสัมมนาต่างๆเนี่ยได้ดึงแขกมาเข้าอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันที่สามเรามี pain point เรื่องเอ่อเอ่อ <coughs> กระแส ข่าวเป็นลบนะในประเทศจีนนะครับเรา
อืม
ค่ะ
จำเป็นที่
ครับ
อินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีชื่อเสียงในประเทศจีนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยให้เห็นว่าปลอดภัยสะดวกสบายนะไร้กังวลอย่างเงี้ยมันต้องเร่งทำด่วนๆเลยครับ
ค่ะ
แล้ว ครับผม
ครับ เชิญครับ
นะครับ แล้วก็ทีนี้ปัญหาพอพอแก้ปัญหา image ตรงนั้นได้เสร็จเนี่ยถ้าเกิดมีฟรีวีซ่าผมว่านั่นแหละครับจะกระตุ้นได้เร็วมากๆนะครับและไปได้ดีมากๆนะครับ
อืม
ส่วนข้อที่สองครับผมมองเรื่องเอ่อทุนของคนตัวเล็กเนี่ยยังไปไม่รอดจะมีกองทุนท่องเที่ยวไหมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับปัญหาตรงนี้ก็ลำบากสำหรับคนตัวเล็กอยู่นะครับยังยังยังเดินหน้าไปไม่ไหวนะครับ
ค่ะ คุณชำนาญคะที่ผ่านมาสถานการณ์การท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้างคะ และนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเนี่ยกำลังการซื้อของเขานั้นลดลงไปหรือไม่คะ จากเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยในตอนนี้
นะครับตอนนี้เองนะครับอาจจะ ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากลุ่มคุณภาพสูงนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ค่ะ
เข้ามาแบบ เอฟ เอ ที แบบกลุ่มที่เคยมาถือธงนำหน้านั้นไม่มีแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นมันแปลกมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยห้องแพงๆจะเต็มก่อนทัวร์ราคาแพง
ครับ
อืม
จะเต็มก่อนนั่นคือพฤติกรรมช่วงนี้แล้วคนที่มาช่วงนี้จะมีพฤติกรรมเอ่อเรื่องเอ่อรักสิ่งแวดล้อมจะเป็นพฤติกรรมเอ่อดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพนะครับจะได้ตอบโจทย์มากมากเลยแต่ว่าถ้าเอ่อแต่ว่าเนี่ยคือปัญหาที่ผมเห็นอยู่คนตัวเล็กเข้าไม่ถึงตลาดกลุ่มนี้ครับ
อา ครับ
ค่ะ
อืม ครับ แล้วอย่าง อย่างตัวตลาดจีนเองเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าเห็นจากข้อมูลหลายหน่วยงานบอกว่าอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่อะครับ
คือเนื่องจากตลาดจีนเองผมก็เพิ่งไปคุนหมิงมาไปดูการตลาดมาครับเมื่อ
ครับ
ค่ะ
สักอาทิตย์ที่แล้วนะครับสิ่งที่เข้าใจสามประเด็นของจีนเลยก็คือหนึ่งนะครับเอ่อพาสปอร์ตเนี่ยหลายๆคนหมดเวลาไปช่วงโควิดในการทำพาสปอร์ตนั้นจะเกิดการล่าช้ามากตั้งสามสิบวันเป็นต้นข้อสองนะครับในการทำวีซ่าเข้าประเทศไทยนั้นนะครับเอ่อใช้เอกสารมากกว่าเก่านะครับทำให้เกิดความล่าช้าในการได้ซึ่งวีซ่านะครับเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับอันที่สามครับกระแสข่าวลบนะครับในโซเชียลจีนต่างๆว่าเออมาเมืองไทยแล้วไม่ปลอดภัยบ้างล่ะนะครับนี่คือสามเรื่องทำให้
ค่ะ ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวจีนยังไม่เข้าเป้าเท่าที่ควรนะครับผมว่ามาตรการฟรีวีซ่าคือมาตรการหนึ่งที่แก้ปัญหานี้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้มาสองล้านคนเสร็จแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ครับ ครับ หลังจากมีเปิดฟรีวีซ่านะครับ
ค่ะ
มีจีนกับอินเดียเนี่ย อย่างจีนเองเนี่ย ตัวเลขสิ้นปีเองมีการประเมินไหมครับว่าเป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
วันนี้ที่ทุกคนนะครับไม่ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับพวกเราเองเราประชุมกันเมื่อวานเนี่ยนะครับสิ่งที่เราตั้งเป้านะครับถ้าฟรีวีซ่าเข้ามาผมว่าสามล้านคนในไตรมาสสุดท้ายนี้ไม่น่าจะมีปัญหาคาดหวังให้ได้สักห้าล้านคนก็ถือว่าหรูแล้วในช่วงนี้นะครับเพราะจีน
ค่ะ
อืม
เองนะครับเขาก็เน้นนโยบายจีนเที่ยวจีนเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น
ครับ
เมืองคุนหมิงประชากรมีแปดล้านแต่คนจีนเที่ยวเองยี่สิบล้านต่อเดือนนะครับที่ผมทราบข้อมูล
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ คุณชำนาญมีมุมมองความคิดอย่างไรคะในเรื่องของการสนับสนุนภาคการท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาจังหวัดหลักของประเทศไทย จะมีนโยบายไหนของรัฐบาลที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดรองบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆครับตรงนี้ทุกคนก็ถามอยู่เหมือนกันผมว่านะครับในเบื้องต้นเนี่ยต้องยอมรับว่าจังหวัดหลักเนี่ยการจราจรหรือการเข้าถึงมันง่ายมีเครื่องบินไปต่างๆเป็นต้นทีนี้ผมว่านโยบายส่งเสริมนะครับที่จะนะครับเอาเมืองหลักเนี่ยเป็น
อืม ครับ
center และกระจายไปในเมืองรองเนี่ยเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้ให้ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เนี่ยเมืองรองๆเหล่านั้นให้มากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ อย่าง อย่างเรื่องของปัญหาเที่ยวบินจำนวนเครื่องบินต่าง ๆ เองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณชำนาญยังมี เอ่อ route บินไหนที่ยังไม่เพียงพอกับความต้องการอยู่บ้างไหมครับ
ตอนนี้นะครับเนื่องจากนะครับเอ่อเอ่อเอาต่างประเทศเข้ามาก่อนนะครับอาจจะอย่างเช่นจีนมาน้อยเพราะว่าเอ่อคนที่ได้วีซ่าน้อยถ้าเขาบินเยอะๆเขาก็ขาดทุนเพราะฉะนั้นอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมถามที่คุนหมิงเนี่ยบินตรงภูเก็ตอาทิตย์ละสาม
ครับ อืม
flight เป็นต้นแต่ถ้ามี
ครับ
demand ที่การทำวีซ่าที่ง่ายขึ้นผมมั่นใจว่า demand มาเนี่ยเดี๋ยวสายการบินก็เพิ่มเองเพราะว่าตอนนี้หลายสายการบินก็กลับมา
อืม
restart ตัวเองได้พอสมควรโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็บินไปในประเทศเยอะมากนะครับเยอะมาก
ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณชำนาญคะตอนนี้นะคะ รัฐบาลมีนโยบายในการปรับปรุงในเรื่องของสนามบินรวมถึงสร้างสนามบินใหม่มุมมองในตรงนี้เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยแน่นอนครับการที่ทำโลจิสติกหรือการเดินทางให้มันสะดวกมากมายขึ้นเนี่ยนะเป็นจุดใหญ่ของการสร้างความประทับใจฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆคือการสร้างความประทับใจตั้งแต่ touch point สนามบินจนกลับอย่างไร้รอยต่ออย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าท่าเรือไม่ได้แค่สนามบินนะครับท่ารถต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นมากทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยจะหลั่งไหลมานะครับทำให้เกิดการประสบการณ์ที่ดีของท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยเราไม่มีคอขวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ เห็นก่อนหน้านี้อาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับคุณชำนาญครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
นะครับส่วนแรงงานนั้นนะครับแรงงานท่องเที่ยวต้องใช้ทักษะ skill วันนี้เนี่ยมันเป็น low season นะครับจากพฤษภาคมจนถึงเดือน
ครับ
ค่ะ
ตุลาเนี่ยเป็น low season ซึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่เยอะนะครับไตรมาสหนึ่งเข้ามาหกล้านไตรมาสที่สองเข้ามาเจ็ดล้านส่วนไตรมาสที่สามเนี้ยนะครับก็เราคาดหวังว่าจะได้แปดล้านแต่ว่าทิศทางเนี่ยปลายปลายเดือนสิงหาคมนี้มันลดลงนะครับปัญหาแรงงานที่ยังไม่มี voice ออกมาเยอะแยะมากมายเพราะนักท่องเที่ยวเป็นช่วง low season ครับไม่ได้เยอะมากมายนะครับเดือนประมาณ
อืม
ค่ะ
สองล้านคนเศษโดยเฉลี่ยแต่ผม
ค่ะ
ครับ
เป็นห่วงไตรมาสสี่นะครับผมว่ามาตรการที่จะเติมแรงงานเนี่ยจำเป็นมากๆในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับ
ค่ะ คุณชำนาญค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณชำนาญพูดว่าปัญหาหนึ่งของภาคการท่องเที่ยวก็คือธุรกิจของคนตัวเล็ก
อืม
ดังนั้นคุณชำนาญอยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วย เอส เอ็ม อี หรือกลุ่มคนตัวเล็กในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับจากการที่เราวิเคราะห์นะครับออกมาเนี่ยทำไมคนตัวเล็กยังไปไม่รอดนะครับหนึ่งไม่เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ
ค่ะ
อืม
สี่เติมครับเติมทุนเติมความรู้เติมนักการเติมลูกค้านะครับ
ครับ
นะครับสี่เติมพวกเขาจะไปรอดทันทีแต่เติมอย่างไรเติมทุนอาจจะเป็นอย่างเช่นรูปกองทุนไหมนะครับต้องมาคิดกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรดีเพราะว่าท่องเที่ยวนี่แหละนะครับ
อืม
supply chain ลึกที่สุดสาสามารถช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยเดินหน้าได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
ในมุมของเอกชนเองคาดหวังยังไงบ้างนะครับกับท่านนายกคนใหม่นะครับ ซึ่งท่านเองก็มาจากภาคธุรกิจเหมือนกันนะฮะ
นะครับภาคเอกชนก็อย่างที่กล่าวสักครู่ตอนต้นรายการเนี่ยนะครับผมบอกว่านะครับสิ่งที่เราฝันอยากเห็นที่สุดก็คือให้กระทรวงท่องเที่ยวอยู่ภายใต้พรรคที่นายกจัดตั้งรัฐบาลซึ่งท่านก็ทำแล้วนี่คือของฝันที่ให้ภาคเอกชนทำให้เรารู้สึกว่าโอเคการขับเคลื่อนน่าจะไร้รอยต่อน่าจะ
ครับ อืม
ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันประกอบด้วยหลายกระทรวงทบวงกรมอย่างเช่นถ้าคุณขออนุญาตโรงแรมไปขอมหาดไทยถ้าคุณจะขออนุญาตนำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์ต้องไปขอกรมการท่องเที่ยวเป็นต้นจะขอเข้าอุทยานไปขอกรมอุทยาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ภาคเอกชนอยากเห็นอะไรรู้ไหมครับอยากเห็นท่านนายกเอาท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติเป็นกลไกแก้จนเพิ่ม
ครับ
จี ดี พีประเทศได้แน่นอนนะครับถ้านายกนั่งหัวโต๊ะ
อืม ครับ
เป็นวาระแห่งชาตินะครับเพราะทุกกระทรวงต้องช่วยกันนะครับต้องเอาขึ้นเทรดกันต้องรวมกันนะครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณชำนาญฝากถึงว่าที่รัฐบาลใหม่ค่ะในการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
ครับทางภาคเอกชนท่องเที่ยวนะครับก็ให้กำลังใจท่านนายกนะครับและขอบคุณมากๆที่ท่านนายกเนี่ยนะครับให้ความสำคัญท่องเที่ยวอย่างมากๆนะครับพวกเราเองพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานและมีกำลังใจนะครับที่จะใช้ท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยใน เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กเนี่ยได้เลือนตาอ้าปากได้นะครับขอฝากความหวังกับท่านนายกด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะคร
ขัอบพระคุณคุณชำนาญมากค่ะ
บ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณ